ก็ <laughs> รางวัลนี้นะครับคือจริงๆก็คือตื่นเต้นมากเลยตอนไปพูดรับรางวัลเนี่ยเพราะว่าจริงๆครั้งนี้เป็นเหมือนบูม ได้รับรางวัลครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่แบบเว่ยป๋อมอบรางวัลนี้ให้กับบูมนะครับบูมดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ คิดว่าแบบจะตั้งใจทำงานแล้วก็ ขอให้อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บูมจะได้รางวัลในอนาคตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
รางวัลนี้พูดเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็รางวัลนี้นะครับพูดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ rising แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักแสดงที่พุ่งขึ้นมาก็จริงๆคือพอพูดถึงเรื่องนักแสดงใช่ไหมฮะเราก็ อดไม่ได้เลยที่ต้องพูดถึง Top Form เพราะว่าจริงๆ
อืม
Top Form Top Form จริงๆครับเหมือนอย่างที่บูมพูดในเวทีเลยว่าแบบ Top Form มันแบบมันแบบ最棒อ่ะ最棒最好อ่ะ แล้วก็แบบ บูมก็รับรู้ได้ถึงแบบ ความรักของแฟนๆที่เขามอบให้กับ ที่เขาแบบรัก Top Form แล้วก็สนับสนุน Top Form ใช่ครับอย่างล่าสุดเนี่ยมางานวันนี้ใช่ไหมมีคนแบบ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ L ซื้อบัตรแล้วก็ซื้อจอ LED ป่ะเออใช่นั่นแหละเขาซื้อจอ LED ให้ด้วยแล้วก็แบบ มีความสุขมากครับเป็นเกียรติจริงๆดีใจมากครับ
ต่อให้แบบผ่านไปแค่ไหนแต่แฟนเขาก็ยังแบบเหมือนเขายกขึ้นเป็นแบบเหมือนซีรีส์ขึ้นหิ้งในใจเขาอย่างเงี้ยเนาะกับซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็เลยแบบให้เขาได้ celebrate ตลอดยิ่งพอเราได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ย
ก็จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบูมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกแบบว่า คือบูมไม่อยากให้รู้สึกว่าผลงานนี้มันเป็นผลงานที่แบบดีที่สุดในชีวิตบูมแล้ว บูมอยากที่จะ ทำผลงานที่มันจะดียิ่งๆขึ้นไป บูมจะพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปมากกว่า Top Form อีกครับ
เออ นะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นถามถึงไหนๆถามถึงความสำเร็จแล้วนะถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อย วันเกิดที่ผ่านมา
อ๋อ
เห็นว่าแฟนๆมากันเต็มเลย
ก็วันเกิดที่ผ่านมาเอาจริงๆก็คือมีความสุขมากเลยครับทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบ คือ ปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตหลายอย่างมากๆอย่างวันเกิดเงี้ยมันก็แบบเป็นครั้งแรกที่มีคนมาร่วม celebrate กับเราเยอะขนาดนี้
เออ
แล้วก็ ต่างประเทศด้วย แล้วแบบโหเรารับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้กับเราเลยอะครับแบบว่าเขาแบบ support ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือว่าสิ่งต่างๆ หรือว่าแม้แต่โปรเจกต์ที่เขาซื้อให้เราอะไรเงี้ยสนับสนุนแบบ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะรถตุ๊กตุ๊กป่ะเออใช่รถตุ๊กตุ๊กแบบ200กว่าคันบูมแบบ oh my god เยอะมากใช่ครับแล้วก็แบบคือเราก็ดีใจมากๆครับแล้วก็บูมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริงๆครับแบบทุกๆคนสนับสนุนบูมแบบดีมากๆจริงๆแบบคือแฟนคลับแบบน่ารักมากๆรักแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
เราเองก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะให้แบบ เรามากมายขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเอาจริงๆเหมือนตอนแรกคือ บูมไม่คิดเลยดิไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแบบสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตบูมอะแต่แบบพอเวลาเขาทำให้แล้วแบบ พอเราได้รับแล้วเราแบบเออเราดีใจจริงๆครับแล้วเราก็แบบมีความสุขมากๆมีความสุขจริงๆแล้วแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าแบบเฮ้ยอยากให้เราแบบมีความสุขแบบมีความสุขแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หยุดร้องไห้ได้แล้วแล้วก็น้ำตาของเราเนี่ย ต้องเป็นน้ำตาแห่งความสุขเท่านั้น เออ ซึ่ง ก็จริงๆก็คือ น้ำตาที่เห็นก็คือเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ
นี่ไงเดี๋ยวความลับของบูก็คือจะไปถึงในอีกกี่ประเทศที่เราจะทำ birthday
ก็ล่าสุดเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อไปที่กำลังจะไปนะครับก็จะเป็นริเบิร์นเอ้ย ใช่โตเกียวที่ ญี่ปุ่นครับทุกคน ใจริเบิร์น นะฮะแล้วก็ ผมพูดภาษาจีนทำไมวะ 对不起 ขอโทษ ผมจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็งานวันเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบมาร่วมสนุกกับบูมนะครับมาร่วมสนุกกับบูมได้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผม เร็วๆนี้เจอกันนะครับผม日本见
เตรียมอะไรไปหาแฟนๆบ้างฮะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากจะบอกว่าเราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้จริงๆแง้มแง้ม
แง้มแง้มหน่อยไม่ได้หรอแง้ม
แง้มแง้มอุ้ยอย่างล่าสุดวันเกิดที่ผมจัดที่ ใช่ที่หนานหนิงอ่ะผมก็มีเซอร์ไพรส์นะ ไม่ ผมไปหลายเมืองไง ผมไปหลายเมืองจริงๆผมไปหลายเมือง ไม่แล้วแบบเหมือนเราไปหลายเมืองใช่แต่ว่าวันเกิดที่หนานหนิงผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่ผมร้องเพลงภาษาจีน อ๋อ คือตกใจมากในชีวิตไม่คิดว่าตัวเองจะได้ร้องภาษาจีน เออ เอาจริงๆร้องเพลงไทยก็เพี้ยนอยู่แล้ว ร้องภาษาจีนเข้าไปอีก
เออ
เออจริง ขนาดไม่รู้เหมือนกัน ฟังไม่ออก
เอาอย่างนี้ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ต้องญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
อ่ะแล้วไปญี่ปุ่นต้อง เพลงญี่ปุ่น ไหม
เออ ไปคิดเลย
อยากอยู่ แต่ตอนเนี้ย <laughs> ใช่ต้องลองครับต้องลองต้องลองต้องลองจริงๆครับใช่
ให้แฟนๆส่งเพลงมา ว่า เพลงญี่ปุ่น มีเพลงไหนน่าสนใจ
เออเพลงอะไร
อ่าใช่ครับก็ถ้าสมมุติว่าแฟนๆอยากให้บูมร้องนะครับส่งมาได้เลย
เออ
หรือจะเป็นเพลง North Star เวอร์ชันญี่ปุ่น
โอ้โห
จะได้ยินไหม
มันจะได้ยินไหมรอติดตามครับทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่บูมตั้งใจทำ North Star ขึ้นมาใช่ไหม North Star มันเหมือนแบบจริงๆอ่ะบูมตั้งใจจะมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนครับว่าแบบคือเพลงเพลงนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือน คือเราเปรียบทุกคนเป็นดวงดาวแล้วแบบเขาส่องแสงให้เรานำทางให้เราสามารถที่จะ มีแรงที่จะพัฒนาตัวเองกลับมาเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันเป็นการแบบขอบคุณคำโตๆเลยอะว่าแบบ ขอบคุณจริงๆที่คุณอยู่ข้างเราแล้วแบบเราดีใจที่มีคุณ ใช่ครับแล้วก็รักทุกคนจริงๆครับ
เออ
我爱你
มันแบบช่วงชีวิตช่วงนี้แบบแฟนๆคือแรงขับเคลื่อนในการแบบว่าทำงาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ย ผมแทบจะไม่มีแรงเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเอาจริงๆแบบ ในเรื่องของบูมอ่ะมันแบบมันผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วแบบมันเกิดเหตุการณ์เยอะขึ้นมากๆในแบบ1ปีนี้แต่บูมก็รู้สึกว่าแบบ บูมเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงบูมเติบโตขึ้นแบะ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  บูมเติบโตขึ้นในฐานะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ นักแสดงคนหนึ่งที่แบบมีความฝันแล้วก็อยากจะก้าวต่อไปในอนาคตอย่างเพลงที่บูมทำอย่างเงี้ยเอาจริงๆบูมเป็นคน ร้องเพลงแบบ ได้ไม่ได้อ่ะไม่ได้ร้องเพลงเก่งแต่ว่าแบบบูมแค่รู้สึกว่าแบบบูมอยากขอบคุณทุกคนว่าแบบเฮ้ยจริงๆว่า แล้วก็มีคุยกับหลายคนเขาแบบว่าลองทำสิลองทำออกมามันแบบมันอาจจะดีกว่าเป็นการแบบถ่ายทอดจากข้อความ พอมันมาเป็นเสียงเพลงมันรู้สึกเหมือนแบบ มันทัชมากกว่าใช่ครับก็เลยเลือกทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วประเด็นก็คือมันมี เพลงเป็นแบบภาษาจีนด้วยใช่ก็ ฝากทุกๆคนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับสามารถไปหาฟังได้นะครับ North Star นะครับอยู่ในทุกสตรีมมิ่งแล้วนะฮะหรือ ถ้าเป็นภาษาจงกัวเหรินนะครับก็จะเป็น When the star will shine แน่
ยังไงสักท่อนไหมล่ะเมื่อกี้มัน
When the star will shine When the star will shine ถ้าร้องจริงๆก็คือ也好จริงๆ满天的星ไม่เอาดีกว่าเอาท่อนนี้ดีกว่า ผมรู้แล้ว我的星星原来是你
เออโอเคขอบคุณครับมีอะไรนะ ตรงนั้นมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ผู้บริหาร
อ๋อพี่หมอพี่อ๋อพี่สวัสดีครับ来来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 ，
จัดการเลย
这是我的老板，嘿
ยินดีด้วยกับบูมนะครับ เก่งมาก
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นรางวัลแรกก็
ดีใจมากครับใช่ครับ
พยายามต่อไปเอารางวัลมาเพิ่มๆเยอะๆนะ
ใช่ครับปีหน้าบูมจะมีโปรเจกต์ไหมครับพี่
ปีหน้า ตอนนี้เรากำลัง คิดอยู่
เออ
<laughs> แต่เราคิด หนักและคิดเร็วมากเลยครับก็แน่นอนนะครับ
โอเค
ยังไงก็ถ้าวันนี้บูมเขาได้รางวัลแล้ว อยากให้เขาได้รางวัลอีก เดี๋ยวมีอะไรมาพูดคุยกัน
ได้ครับ
แน่ๆ
คิดเร็วนี่คือเริ่มทำแล้ว
อืม
มาขนาดนี้ต้องมีใบ้ๆแล้วค่ะ
คิด
เออยังครับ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 เรายังใช่ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นใช่
อย่างครับอย่าง เอาเป็นว่า นะไม่นานเกินไป ไม่นานเกินไป
อ่า
ไม่นานเกินไป ทุกคน ได้มีกรี๊ดกร๊าดตกใจตื่นเต้นกันแน่นอน
แล้วรางวัลในมือ
รางวัลในมือคืออะไร
อันนี้เป็นรางวัลตัวแทนของรายการช่วงเอเชียซีซั่น2นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นถ้าเป็นเรื่องของไทยกับจีนเนี่ยรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่สามารถที่จะบ่งบอกความร่วมมือระหว่างไทยจีนได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าทีมงานจีนมากว่า100 คน ทีมงานไทยก็หลายสิบคนทำงานร่วมกัน 4 เดือนเลยนะครับ กว่าจะได้ออกมาเป็นรายการตัวนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนจริง ๆ แล้วก็ทุกคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลาพลังงานต่างๆ แล้วก็ต้องแน่นอนเนอะมีการฝึกฝนต่างๆ น้องๆที่เดบิวต์ออกไปก็มีผลงานแล้วตอนนี้นะครับต่างๆ เราก็ดีใจด้วยแล้วก็แน่นอนนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านขอบคุณ partner ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ VTV นะครับ
VTV always more เอ้ VTV ต้องรักผมแล้วล่ะ <laughs> บอกว่า
แปลว่าอะไร
VTV always more.
อืม ถ่ายรูปถ่ายรูป
Welcome to Star Society.